หาชัยชนะเจอแล้วครับสำหรับแมนซิตี้ครับโอ้โหแมนซิตี้คืนฟอร์มบุกไปถลกหนังของจิ้งจอกเลสเตอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับยินดีด้วยนะ แมนซิตี้กลับมาควานหาชัยชนะเจอเป็นครั้งแรกในรอบหกนัดหลังสุดนะครับเมื่อบุกไปชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ จากประตูของซาวินโญ่แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ ที่ King Power Stadium ครับเล่นมาได้แค่เจ็ดนาทีแมนซิตี้หน้าเฮเลยครับเมื่อเดอบรอยเนี่ยหลุดไปทางขวาแล้วตบเข้ากลางมาให้เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงทันทีด้วยเท้าขวาแต่ไปติดเซฟของสโตลาซิตนะครับ นาทียี่สิบเอ็ดครับแมนซิตี้มาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่ฟิลโฟเดนเนี่ยได้ยิงด้วยซ้ายหน้าเขตโทษสตาโลซิตเนี่ยปัดบอลออกมาไม่ดีครับซาวิโยตามมายิงซ้ำเข้าไปตรงตะข่ายเลย เลสเตอร์เนี่ยเร่งเกมบุกนะครับแล้วก็น่าตีเสมอได้นาทีที่สามสิบเจ็ดครับเจมี่วาร์ดี้จ่ายไปให้เจมส์จัสตินนะยิงด้วยเท้าขวาแต่ไม่ผ่านมือของสเตฟานออเตกา หมดครึ่งแรกแมนซิตี้บุกมานำเลสเตอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังเป็นเลสเตอร์ที่ครองบอลบุกข้างเดียวครับนาทีหกสิบสองมีโอกาสทองที่จะตีเสมอเจมี่วาร์ดี้เนี่ยมงชงไปให้เจมส์จัสตินสกิดเปลี่ยนทางในกรอบหกหลาจะเข้าอยู่แล้วครับแต่มานูเอลคันจี้เนี่ยมาสกัดได้ทันทีโอ้โหทันเส้นเลยนะครับ นาทีที่หกสิบแปดครับเลสเตอร์น่าจะได้อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นของมาวิดิดี้เปิดจากกรอบซ้ายมาให้เจมี่วาร์ดี้สอดมาถึงบอลเนี่ยก่อนแนวรับของแมนซิตี้แล้วก็ออปติก้าด้วยแต่บอลดันข้ามคานออกไปครับ พอมีโอกาสแล้วทำไม่ได้กลายเป็นแมนซิตี้ที่หนีห่างเป็น สองศูนย์ นาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับเมื่อซาวินโญ่ได้ตั้งป้อมครอสไปให้เออร์ลิงฮาแลนด์โหม่งเข้าเต็มเต็มหัวเลยครับโอ้โหตรงตาข่าย นาทีแปดสิบเก้าเลสเตอร์มีลุ้นตีไข่แตกแต่ลูกโหม่งของเจมี่วาร์ดี้ไปตกบนคานแล้วเด้งออกหลังไปนะครับ จบเกมกลายเป็นแมนซิตี้คืนฟอร์มครับบุกมาเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์ โอ้ถือว่า ปลดความมั่นใจให้กับทีมด้วยนะครับโอ้เป๊ป กูเดล่าก็ต้องบอกว่าหายใจรดต้นคอครับกว่าจะกลับมาฟื้นนะเป๊ปนัดที่ห้าร้อยไม่กล่อยนะครับแล้วโอ้โหคุมทีมแมนซิตี้เนี่ยนัดที่ห้าร้อยแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับยินดีด้วยนะสำหรับเป๊ป กูเดล่าที่กลับมาคว้าชัยในนัดนี้แล้วก็ต้องดูฟอร์มแบบต่อเนื่อง ดูไปยาวๆเลยนะครับ ไปดูกันหน่อยครับหึงว่าเป๊ปเนี่ย list รายชื่อห้าคนนะครับแข้งที่เอาอุดรอยรั่วของแมนซิตี้ เป๊ป กูเดล่ากุนซือหัวใสแมนซิตี้ครับได้ list รายชื่อนักเตะห้าคนที่ตัวเองอยากได้มาเสริมทัพให้กับแมนซิตี้ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมจะเปิดตัวขึ้น ทางด้านของเป๊ปเองกำลังประสบกับผลงานที่มันย่ำแย่นะอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนกับแมนซิตี้โดยชนะเพียงนัดเดียวจากสิบสามเกม ส่งผลให้แชมป์เก่าแมนซิตี้หล่นลงมาอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่สิบสี่คะแนน ก่อนหน้านี้เป๊ปเองครับเดอได้เคยเอ่ยปากยอมรับว่าพวกเขาจำเป็นต้องเสริมทัพในช่วงตลาดมกราคมเพื่อหวังเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของสโมสรท่ามกลางปัญหาแนวรับบาดเจ็บขณะที่โรดี้นั้นไม่สามารถลงสนามได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้ รายงานข่าวจากสื่ออย่าง The Times นะครับก็บอกว่าเป็นมาตินซูบิเมดี้บรูโน่กิมาไรส์จามามูซิล่าฟอเรนเวียสแล้วก็มาร์เกฮีต่างก็อยู่ในการพิจารณาของแมนซิตี้ครับ โดยซูบิเมดี้แล้วก็กิมาไรส์น่าจะเข้าข่ายนะเอามาช่วยขุมกำลังให้กับแมนซิตี้ได้ในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ก็น่าจะทดแทนนะครับเพื่อที่มันไม่มีโรดี้เนี่ยแหละที่ขาดหายไป ในขณะเดียวกันมาร์เกฮีอาจจะมีค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์หลังก่อนหน้านี้เนี่ยนิวคาสเซิลได้ลองพยายามคว้าตัวไปร่วมทีมแต่ไม่สามารถบรรลุตกลงกับคริสตัลพาเลซได้ในช่วงซัมเมอร์ คริสตัลพาเลซครับแสดงท่าทีอย่างชัดเจนเพื่อให้ได้ราคาที่สูงที่สุดสำหรับทางด้านของมาร์เกฮี หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่ ส่วนทางด้านของจามามูซิล่ากับฟอเรนเวียสครับสองสตาร์จากบุนเดสลีกาเนี่ยจะช่วยให้ตัวเลือกในแนวรุกของแมนซิตี้มีมากขึ้นโดยทั้งคู่กลายเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติเยอรมันในวัยเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้น แต่การย้ายทีมในเดือนมกราคมอาจจะทำให้การย้ายทีมของทั้งสองคนนั้นเกิดขึ้นได้ยากนะครับ โอ้โหก็ต้องมารอดูเนาะเพราะว่า สถานการณ์เนี่ย list ไว้ห้าคนครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่อยากจะได้เอามาเสริมแกร่งให้กับแมนซิตี้ เอามาอุดรอยรั่วของแมนซิตี้หน่อยนะครับเพราะว่าโรดี้ปิดเทอมยาวไปแล้วนะครับ ไปดูข่าวสารของแรดฟอร์ดกันหน่อยครับสื่ออังกฤษก็เปิดเผยว่าสเปอร์ไม่ได้สนใจแรดฟอร์ดเอามาติดปีก รายงานข่าวล่าสุดนะครับของเดลันติกครับบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่ได้วางตัวแรดฟอร์ดเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพตามที่มีข่าวลือเชื่อมโยงระหว่างคลับไก่กับทางดาวยิง introvert อย่างแรดฟอร์ดในช่วงที่ผ่านมา โอกาสลงสนามของแรดฟอร์ดลดลงไปอย่างมากครับจนถึงขั้นไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมแมนยูเลยนับตั้งแต่อโมริมเข้ามาเป็นหัวหน้าเฮดโค้ชและดูเหมือนว่าการแยกทางกันระหว่างทั้งสองฝ่ายดูจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วในตอนนี้ รายงานข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าสเปอร์เป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจอยากจะเอาแรดฟอร์ดมาร่วมงานร่วมกับยูเวนตุสแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิก ขณะที่แอนช์นะครับอังเก้โปสเตโคกูได้ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการพูดถึงมาคัสแรดฟอร์ดก็บอกว่า เป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะตอบแค่นี้ครับเมื่อถูกถามข่าวเชื่อมโยงกันย้ายทีม ทางด้านของเจเฮริสนะครับผมผู้สื่อข่าวของเดลติกได้ยืนยันแล้วว่าสเปอร์จะมองหาผู้เล่นแนวรุกคนใหม่มาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่จะถึงนี้ ยังไงก็ตามครับนักข่าวรายนี้บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่แรดฟอร์ดจะอยู่ในรายชื่อผู้เล่นที่สเปอร์ต้องการตัวเนื่องจากพวกเขาต้องการผู้เล่นที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบสาม ปี แฮร์ริสนะครับยังกล่าวเสริมว่าสัญญามูลค่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ของแรดฟอร์ดจะเป็นอุปสรรคต่อสเปอร์แน่ๆพร้อมทั้งชี้ให้เห็นด้วยว่าผู้เล่นของแมนยูรายนี้ชอบเล่นทางฝั่งซ้ายมากกว่าซึ่งเป็นตำแหน่งที่พวกเขามีซนมิน ติโมไวเนอร์และวิสันโอโดแบร์นะครับเป็นตัวเลือกอยู่แล้วนะครับผม แรดฟอร์ดก็ไม่จำเป็นนะฮะโอ้โหก็ถือว่าอันนี้เป็นข่าวสารที่เอามาอัปเดตว่าสเปอร์เนี่ย ไม่ได้สนใจ แรดฟอร์ดจะเอามาติดปีกนะครับเพราะว่ามีของดีอย่างซอนมินอยู่แล้วติโมเวเนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีตัว backup ให้อยู่ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรื่องตำแหน่งนี้ครับไม่จำเป็นต้องเอาแรดฟอร์ดนะครับ ฉะนั้นของแฟนบอลแมนยูมาตามนัดเลยครับโอ้โหแฟนบอลแมนยูบางส่วนไม่ทนครับร่อนแถลงตำหนิเซอร์จิมแรดคลิฟบริหารสโมสรนะครับ กลุ่มแฟนบอลแมนยูได้ออกแถลงการโจมตีอย่างรุนแรงถึงวาระการดำรงตำแหน่งของเซอร์จิมแรดคลิฟกับสโมสรแมนยูภายหลังรายงานล่าสุดถึงขั้นตัดงบช่วยเหลือกองทุนอดีตแข้งเลยนะครับ นับตั้งแต่เข้ามาดูแลกิจการฟุตบอลของแมนยูแรดคลิฟได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาไม่ยอมประนีประนอมในความพยายามที่จะปฏิรูปทุกๆด้านของสโมสร แรดคลิฟเนี่ยได้แต่งตั้งบุคลากรสำคัญหลายคนเข้าสู่ทีมนะในฝ่ายบริหารรวมถึงหนึ่งในอดีตบอร์ดบริหารของแมนซิตี้อย่างโอมาร์ เบราดาเข้ามาทำหน้าที่ในตำแหน่ง ซี อี โอ ยังไงก็ตามครับแมนยูได้มีการตัดลดค่าใช้จ่ายออกไปจำนวนมากครับซึ่งยังรวมไปถึงการตัดสินใจที่จะก่อให้เกิดข้อโต้แย้งเมื่อไม่นานมานี้ โดยมีรายงานบอกว่าแมนยูได้ยุติการบริจาคเงินประจำปี สี่หมื่น ปอนด์ของสโมสรให้แก่องค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือเหล่าอดีตตำนานของแมนยู นอกจากนี้ครับนโยบายในช่วงที่ผ่านมาทั้งการขึ้นค่าตั๋วพร้อมตัดลดส่วนต่างๆอะไรเนี่ย รวมไปถึงการเลเยอท์พนักงานออกไปกว่า สองร้อยห้าสิบ คนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการบริหารของเขามาโดยตลอดเซอร์จิมแรดคลิฟนะ ในขณะที่สถานการณ์ในสนามก็ยังไม่ดีขึ้นครับแฟนบอลกลุ่ม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ได้ออกแถลงการประณามช่วงเวลาที่แรดคลิฟเข้ามาบริหารงานให้กับสโมสรว่าเป็น ปีแห่งความน่าละอายแล้วก็ความเสื่อมเสียของแมนยูเรียกเรียกร้องให้แฟนบอลออกมาตอบโต้กับเศรษฐีรายนี้นะครับ อินนีออสแล้วก็เซอร์จิมครับได้ให้คำมั่นสัญญาไว้อย่างมากมายหลังจากความเสียหายต่อรุ่นที่เกิดจากพวกเกลเซอร์เจ้าของทีม เซอร์จิมกล่าวว่าเขาต้องการนำแมนยูกลับคืนสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนคิดว่าเด็กท้องถิ่นอย่างเขาจะเข้าใจชุมชนชั้นแรงงานอะไรต่างๆและโครงสร้างของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ของเราแต่กลับไม่เป็นอย่างนั้นเลยและความคิดเห็นที่น่าละอายในบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่เปรียบเทียบแมนยูกับฟูแล่มก็ยืนยันได้ถึงสิ่งนี้ การกระทำจะบ่งบอกได้ดังว่าคำพูดมันมีหลักฐานเสมอ หลักฐานทั้งหมดจนถึงตอนนี้แสดงเห็นภาพที่แตกต่างออกไปเลย การขึ้นราคาตั๋วเข้าชมเกมสำหรับแฟนบอลยกเลิกส่วนลดสำหรับเด็กแล้วก็ผู้รับบำนาญพนักงานสโมสรสูญเสียงานในทุกระดับเพื่อประหยัดเงินความล้มเหลวของแอชเวิร์ธทำให้สูญเสียเงินหลายล้านบริการจำหน่ายตั๋วได้รับผลกระทบจากการตัดลดจากเกมเยือน ขวัญกำลังใจของสโมสรและความหวังของแฟนบอลตกต่ำ โบนัสของผู้ดูแลสนามถูกยกเลิกและจำนวนพนักงานถูกลดลงไปเรื่อยๆคุณเห็นคิวต่อไปแล้วใช่ไหมเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันอีกครั้ง การบริจาคให้กับองค์กรการกุศลที่สนับสนุนอดีตผู้เล่นแมนยูหยุดถูกหยุดลงโดยไม่มีแจ้งให้ทราบล่วงหน้าไม่มีอะไรนอกจากความดูถูกแฟนบอลและโครงสร้างของหลักๆของสโมสรเลย กลยุทธ์ของเซอร์จิมแรดคลิฟในการลดต้นทุนนั้นไม่มีอะไรอื่นนอกจากการดูหมิ่นรากฐานของชนชั้นแรงงานที่สโมสรของเราสร้างขึ้นมา มันเป็นแนวทางที่ฉลาดแต่ก็โง่เขลาการโจมตีผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดและไม่มีเงินใช้ได้ ซึ่งพวกเขาไม่มีเสียงตอบโต้เป็นการกระทำของคนขี้ขลาดและแสดงถึงการขาดความเข้าใจโดยสิ้นเชิง นักลงทุนที่มีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าจะจัดการกับปัญหาที่แท้จริงที่ส่งผลกระทบต่อสโมสรซึ่งนั่นก็คือตระกูลเกลเซอร์การบริหารจัดการสโมสรที่ผิดพลาดของพวกเขามานานกว่า ยี่สิบ ปีหนี้สินก้อนโตของพวกเขาทำให้สโมสรต้องล้มละลายและสโมสรต้องจ่ายเงินดอกเบี้ยหลายล้านปอนด์ทุกปี กลยุทธ์ที่ใช้เพื่อกอบกู้จากการแสดงห่วยแตกของตระกูลเกลเซอร์ มุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่เปราะบางในฐานแฟนคลับของเราตอนนี้เราต้องเผชิญหน้ากับโลกที่เลวร้ายที่สุดทั้งสองด้าน การโจมตีจากบนลงล่าง ตระกูลเกลเซอร์เคยฉกชิงเงินออกจากสโมสรและการโจมตีจากล่างขึ้นบนโดยไอ้หนุ่มท้องถิ่นคนหนึ่งแห่งเฟรเวชนะที่คอยหาประโยชน์จากผู้ที่กำลังมีกำลังทรัพย์น้อยและไม่มีเสียงจะตอบโต้ เรื่องนี้จะดำเนินต่อไปไม่ได้อีกแล้วเราจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปหากเราไม่ทำอะไรเลยในฐานะฐานแฟนคลับก็จะไม่มีการแข่งขัน ไม่มีวัฒนธรรมแฟนคลับอีกต่อไป มีเพียงนักท่องเที่ยวและบริษัทเท่านั้นที่พอใจที่จะออกไปชมเกมโดยไม่มีความผูกพันทางอารมณ์กับสโมสร พวกเราพร้อมสู้แล้วเรา ซัพพอร์เตอร์ทรุส พวกคุณจะยืนอยู่เฉยๆนานเพียงไหน ฐานแฟนคลับล่ะในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากและความยากลำบากเราทุกคนเนี่ยต้องมองหาแสงสว่างจากกันและกัน เป็นทางเลือกของคุณมันคือตอนนี้หรือไม่เลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามอย่าประมาทแฟนๆและชาวแมนเชสเตอร์ โอ้โหอันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นคำพูดนะครับของกลุ่มแฟนบอลแมนยูนะไม่ทนครับร่อนแถลงตำหนิเซอร์จิมแรดคลิฟในการบริหารแมนยูแบบนี้ครับ เป็นยังไงไม่รู้ครับจะแตกหักหรือเปล่าก็ต้องมารอดู ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในรอบดึกแบบนี้ครับ